สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ <coughs> มันบอกกันเนาะมันกับบ่เนาะว่านนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> มันกันบ่เมื่อวานนี่ ฮานอย เม็ดเดียวเฮาว่าฮานอยมัดรวม <coughs> สองเซียนซาอุพาโซก มันกันบ่เนาะเมื่อวานนี่ เอฟ ซี <coughs> ฮานอยเฮากะ เข้าเต็มๆเนาะว่านนี่เนาะ สำนั้นก็โอเคแล้วล่ะ เอฟ ซี เอ้ย โศกมันดีใจนำทุกผู้ทุกคนเด้อผู้คนโศกคนมัน เอามาตามต่อกันอีก เอฟ ซี เอ้ยมาตามต่อใหม่ เดี๋ยวเราแคปหน้าจอได้ เอฟ ซี เด้อ <coughs> รอแคปหน้าจอ นอน เตือน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย เอฟ ซี เอ้ย โอ้ นี่ก็ตีสามกว่าแล้วเนาะ คือมาเหตุงานดึก พอได้ลง <coughs> เขาเห็ดเผาแล้ว <coughs> ได้แคปหน้าจอได้สิแคปหน้าจอนะ ฮานอย เม็ดเดียวเอาไปที่หกมื้อนี้เนาะ ฟันหก หกศูนย์ หกสาม หกแปดกับหกเก้าเนาะ หกหก กันไว้เที่มันตองมันก็จะตองหกหกกันนะ มันมาหลักหกก็ต่อหกเนาะ แคปหน้าจอด้วยซีเด้อ ว่านนี่ก็เขาเต็มเต็มได้เมื่อวานนี่ ตัวตัวนึงที่เป็นตัวกลับเป็นเห็นเก้าสี่สี่เก้าบ่ เก้าสองสองเก้า มีหลายตัวอยู่ดอกเนาะที่ของว่านก็คิดอยู่ดอกวิ่งรถเท่าก็ได้ <coughs> ดีใจนำ เอฟ ซี ผู้คนถูกเนาะ พอไปหลายนาทีเด้ที่พอได้ไปเอาสิบนาทีนั่นคือหมู่เด้ พอไปหลาย เอฟ ซี ก็สิรำคาญ เมื่อวานในคลิปเรียวกับว่ามี เอฟ ซี เบิ่งเนาะ มีอยู่สิบกว่าคน ที่บ่มักบ่ชอบ จะเบิ่งมื้อนี้สุดท้ายเด้อ เอฟ ซี เด้ออื่นก็ช่องก็สิบ่มีให้ลงให้เบิ่ง เพราะว่า <coughs> เบิ่งแล้ว เอฟ ซี บ่เขามาเบิ่งแล้วก็ ถอยมันบ่มีประโยชน์ดอก เสียเวลาเราเฮ็ดแนวอื่น พ่อสิได้สิดีดอก คือว่าเลขมันถูกโพดเนาะ เลขมันบ่ถูกกับว่าดอกเลขมันถูกโพด มันต้องให้มันบ่ถูกก็มันยังค่อย ค่อยสิดีนะ เฮ็ดให้บ่ถูกมันค่อยสิสิดี เลขมันถูกโพด เอฟ ซี เฮาก็เลยบ่อยากเบิ่ง แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อ ลงไว้ ถ้าอยากได้เลขตอนนี้ก็ต่อไปก็โทรมาใช้ตรงรถ ขอให้ เอฟ ซี เฮาโชคดี